สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ ตกตั้งแต่ตี 2 ตี 3 ครับ แต่ว่าตกแบบนี้ครับ เดี๋ยวแฮงเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแฮงเดี๋ยวค่อยนะครับ สลับกันไป แต่ว่ารินอยู่ตลอด นี่คือ หลุมน้ำท่วมครับ สามหลุมนี่คือน้ำมันไหลออกมาจากบ้านนะพี่น้อง น้ำมันไหลออกมาจากบ้านนะครับ ไหลมาทุกทิศทุกทาง เนี่ย ท่วมเลยครับ สามหลุม ต้องได้สูบน้ำออกอีกแล้วครับนี่ นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เทฐานไว้หมดแล้ว ทุกเสาครับ แฮง เทฐานแฮงทุกเสาครับ เพราะว่าเมื่อวาน แล้วก็ทางพุ้นเริ่มขึ้น <coughs> เสาตอม่อนะครับ รอเสาตอม่อขึ้นมาแล้วก็สิแล่นคานนะครับพี่น้อง รอเสาตอม่อแล้วสิแล่นคานต่อนะครับ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝนตก สดชื่นครับ แต่ว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าตกแบบนี้คือตกแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกนะครับ จักสิเฮ็ดอีหยังว่าซั่นเถาะ เนี่ย บรรยากาศน้ำท่วม <laughs> น้ำบ่มีหม่องไหลไปท่วมคอกแพะแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ คือปกติน้ำมันจะไหลลงไปพุ้นครับ แต่พอดีเพิ่นขุดดินขึ้นมาเพื่อที่สิขุดหลุมนะ ดินมันก็มาทับมาถม ปิดทางน้ำไหลบัดนี้ น้ำบ่มีทางไปครับ ท่วมแล้ว ท่วมคอกแพะแล้ว เบิ่ง แพะบ่ลงเด้ มันบ่ลงน้ำเลยครับ เนี่ย ท่วมเลยบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เงียบเงียบ ยังไงเช้าอยู่ อย่าสิฮ้องหลาย เออ บรรยากาศ ไปชมบรรยากาศหน้าบ้านครับ ข้าวหว่านไว้นี่ ฝนตกใส่แบบนี้เน่าเลยครับ บ่แม่นดีเด้ บ่แม่นว่าข้าวหว่านไว้ โอ้ย ฝนตกใส่พอดี ข้าวคือสิเกิดดี บ่แม่นเด้ครับ มีแต่สิเน่าไปเรื่อยเลยครับ เพราะว่าข้าวมันยังบ่ทันได้ออกหน่อ มันสิเป็นเม็ดข้าวแช่น้ำนะครับ แล้วมันก็สิกลายเป็นข้าวเน่า เบิ่งติล่ะ นี่น้ำ เบิ่งน้ำมัน โอ้ เอาขี้ตมลงไปคักแท้ โอ้ย รอบนี้คักพี่น้อง คักขนาด เบิ่งมันเซาะ เบิ่งน้ำมันไหล น้ำหลังคาเฮือนนะครับ มันสิไหลมารวมกันอยู่หม่องนี้หม่องเดียว นี่ มันก็สิลงคลองนี่คลองเดียวครับ พู้น เบิ่ง โอ้ย เนาะ เบิ่ง บุญรอด เละตุ้มเป๊ะครับพี่น้อง น้ำไหลลงไปทางฝั่งนั้นแล้ว ฝนตกครับ บรรยากาศฝนตกครับ เมื่อคืนก็ตกจนหมอลำหลายคณะยกเลิกนะครับ หมอลำหลายคณะเลยเมื่อคืนที่บ่สามารถทำการแสดงได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นมรสุมเนาะครับเนาะ ทั่วประเทศครับ ฝนตก ครับ บรรยากาศ โอ้ย ฝนทั้งลมได้บาดนี้ ลมเริ่มมาแล้วเด้นี่ หนาวดิบาดนี้ ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในวันที่ไม่ได้เจอ แต่ว่าไม่สบาย บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับ นอนห่มผ้าตุ้มผ้านวมอุ่นๆ เนาะ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้มันต้องบรรยากาศห่มผ้าตุ้มผ้านะครับ บุญรอด ออกมาทำไม เข้าไปเลย มา ดีดีเข้ากรงแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าดื้อหลาย แล่นมุดซุมนั่นมุดซุมนี่ พาบุญรอดแล่นอ้อมเฮือนอ้อมบ้านอยู่ น้ำท่วมครับ ท่วมหม่องหมาน้อยอยู่พร้อมเด้ บ่ได้ท่วมแต่คอกแพะเด้ คอกหมาก็ท่วม ครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ท่วม นี่ ท่วมครับ เนื่องจากว่าน้ำมันไหลจากหลังคาลงมานะพี่น้อง แล้วมันบ่ฮู้สิไปไส มันก็ไหลลงเป็นคลองไปนี่ โอ้โห บรรยากาศฝนรินครับ ฝนรินโปรยๆ ครับ อ่ะ เช้าๆ กาแฟอุ่นๆ กาแฟฮ้อนๆ จิบเย็นๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ